ช่วง He Said ของเราวันนี้นะครับเราอยู่กันที่สนามกอล์ฟกรุงกวีนะครับก็ไม่ไกลจากกรุงเทพนักนะครับออกวงแหวนปั๊บถึงเลยนะครับผมชอบเป็นสนามหนึ่งที่เดินทางสะดวกมาก วันนี้นะครับเป็นเรื่องของ Frankenstein Day โอ้โห Frankenstein นี่คือเหมือนเป็นศพนะเป็นเป็นอะไรที่ตายไปแล้วแล้วถูกปลุก ให้ฟื้นคืนชีพขึ้นมา พูดง่ายๆ ฟื้นมาจากหลุมนะครับสำหรับกอล์ฟผมนึกได้อยู่หลุมเดียวครับหลุมทราย ซึ่งผมคิดว่านักกอล์ฟโดยส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องการระเบิดทรายนะครับอาจจะเป็นเพราะเรายังเป็นมือใหม่อยู่นะครับอาจจะเทคนิคเราอาจจะยังรู้ไม่จริงหรือการฝึกซ้อมเราอาจจะน้อยเกินไป แต่หลายๆ ครั้งเท่าที่ผมสังเกตแล้วก็หาข้อมูลในเรื่องของการสอนระเบิดทรายเนี่ย บางทีมันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะ แล้วบางทีมันเยอะ จนมากเกินไปทำให้เราสับสนได้ วันนี้นะครับผมจะมา ให้เราปรับความคิดในการระเบิดทรายให้มัน simple หรือธรรมดาธรรมดาที่สุดคิดเพียงอย่างเดียวเอาให้ออกพอ นะครับ เรื่องของเรื่องนะครับมันเริ่มต้นมาจากว่าผมเห็นไทเกอร์วูดซ้อมระเบิดทรายเนี่ยนะครับ ตอนที่เขาซ้อมเนี่ยนะครับเขาทำท่านี้ในขณะที่เป็น practice swing นะครับตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจ เฮ้ยไทเกอร์วูดทำอะไรมันเหมือนมาทำ scoop scoop นะครับ มันดูเอ๊ะมันอะไรแปลกๆไม่เป็นไรเรายังเก็บคำถามไว้ในใจว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่ผมเห็นไทเกอร์วูดทำอย่างนั้น มีโอกาสได้ไปดูทอมวัตสันนะครับตำนาน Prince of the Open มาสอนระเบิดทราย ทอมวัตสันนะครับในวิดีโอที่ทอมวัตสันสอนเนี่ยใช้เวลาประมาณนาทีเดียว นะครับสอนระเบิดทรายไทวัตทอมวัตสันบอกว่าอ๋อระเบิดทรายเหรอ เราต้องการใช้ bounce นะครับก็คือไอ้เจ้า bottom edge ตรงนี้ที่มันเป็นโค้งเนี่ยครับ ความคิดของเขาคือให้ bounce เนี่ยมันลงหลังลูก แล้วจบเลย ผมเลยถึงบางอ้อว่าอ๋อที่ไทเกอร์วูดทำก็คือพยายามทำลักษณะที่เหมือนกับปล่อยให้นะครับปล่อยให้ไม้มันเหมือนกับแซงมือเล็กๆด้วยซ้ำนะครับก็คือเพื่อให้ นะครับจังหวะที่เข้าเนี่ยไม้มันอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับก็คืออยู่ในลักษณะที่ นะครับตัว bounce นั้นอยู่หลังลูกนะครับแล้วก็ระเบิด สอดไปใต้ลูกแล้วก็อุ้มทรายกับอุ้มลูกขึ้นมานั่นเอง นั่นแหละครับ แสดงว่าไทเกอร์วูดที่ทำอยู่ก็คือว่าไม่อยากให้มือนำลูกมากนักเพราะเดี๋ยว leading edge มันจะ นำแล้วมันจะขุดทรายลึกเกินไป เพราะฉะนั้นไทเกอร์วูดก็เลยสร้างความรู้สึกของการปล่อยให้ bounce นั้นทำงานนะครับปล่อยให้ bounce นั้นลงมาโดนทรายก่อน นะครับเป็นลักษณะที่เขาซ้อมเป็นความรู้สึกนะครับเป็นความรู้สึกนั้น เจอ วิดีโอของทอมวัตสัน <coughs> รู้แล้ว เอา bounce มาทำงานนั้นความคิดเดียวที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมมีคือ ทำให้ bounce มันโดนหลังลูก แล้วจบ คิดแค่นั้นพอสำหรับการระเบิดทราย เรื่อง complicate ทั้งหลาย รายละเอียดทั้งหลายที่มันปลีกย่อยนะครับต้องขึ้นออกนอกเข้าในเปิดหน้าไม้เปิดหน้าเหล็กลืมไปให้หมด เอา bounce มาโดนหลังลูก แล้วพอลองไปซ้อมดูนะครับ น่าจะช่วยทำให้ท่านระเบิดทรายได้ง่ายขึ้น